อ๋อรู้นี่ดูเลยดิอ่ะ เดี๋ยวปัดยิงรถ
นักวัวไหมนักวัวไหม
ไม่นะ
ตอนนั้นเอาตัวลงน้ำไปมั้ง
อย่าตายครับอย่าตายครับ
ไปดูยุ่ยดูเลย
บน
เอาบน
เออบ้าน ให้วัดน้ำเลยที่มาอิน ไม่ดูเลย
เอาเอ็กซ์หลังก็ได้เอาเอ็กซ์หลังตัวเอ็กซ์หลัง
นั่นเลยโอ้ยผมเอาเรื่องนี้เหมือนกันเลย
มาคนเดียวว่าจะหลี
เล่เล่เรือลูกกินลาดเลย ได้ดีเลยว่ะ
เดี๋ยวต้องตามนักกันเลย
เฮ้ย
เอาตอนนี้นะครับวิธีการห้าหอยเดือนครับ
ว้าวขึ้นมาไม่ได้ตายอีกไงคุณนะ
เฮ้ย เดี๋ยวฟังคนเดียวเลย
ได้มาแล้วหอยเดือนครับ
เราเวนเดินไปเลย
โอ้ยแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
รวยนะ แม่แม่โอ้ยยอดเกยตายโอ้ย
นี่นะครับหอยเดือนครับ
ลูกเย็นมาครับ
ชัดนักตัว ไอ้ร้อย
ได้
นู่นเจ้า
อ่ะอุ้มเก็บ
เออหน้าพี่
กูเลย เก็บครบกู เก็บเก็บโอ้มัน
อาลาลา อาลา ใช่ได้เลยใช่ แขนได้เออ เขาลุยเร็วนู่น โลหอยเดือน วิธีการหาหานิดเดียวครับ วิธีการหาคือเอามือลงไปงมมันนี่ แล้วก็แควกขึ้นนะ นี่ขี้เลด นี่คอยครับ
โรงวันเหรอ น้ำลึกจัง
แต่มันไม่แน่นอน แต่ว่าแน่นๆก็ได้ไม่ได้ พี่พี่นั่นแหละนายครับพี่ได้
มาไทยไหนกับลูกปีน้องแจ้งว่า เดี๋ยวตาเหลวเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวดีไปว่า
ได้
อะไรก็ไปเดี๋ยวดูค่อยตามเดี๋ยว
เออแต่เล็กว่าตาดู ได้เลยได้เลย
ไปเล่นด้วย
เอาวันนี้พบนะครับโคบันครับโคบัน
อันนี้อ่ะ
เลยเห็นเลยเห็นเลยเห็น ก้อนนี่มันก็ยังต้องเรียกก้อเลยเบอร์
เลย
กอบันกอบัน
แล้วมันเออ
กอบันกอบัน
อย่างวันตรงนี้ยังกู
ก็
เขามันอยู่ในเล่ด้วยเบอร์
นี่คือกอตะบัน
อ่านี่คือกอตะบัน เอาว่านี่คือกอตะบัน
ธรรมดาน้ำผม
เอาจุดที่สองจุดลงเลยลงเลยเอาปลาคมลงไปด้วย
โอ้
เอาชัดเจน
ลงเลย
มันลึกแล้วนั่น
มาจุดที่สองนะครับ
ไม่ลึก
น้ำไม่ลึกนะครับเกี่ยมคอเอ้
เฮ้
ยเดินนิดเดียวเฮ้
ย เฮ้ย
ย เอ้ย ดูไปดูเลย ผมเลี้ยวดู
ผมเลยมาผมเลยมา
ดูตรงดูนี่ ดู
แต่โน่เลยก่อนน้องโน่เลย
กลางลาดกลางลาดดู
น้องโน่เลยก่อน
บนนี้ไหมแล้วบนนี้
วันนี้ไม่ก็ล้างดู
อ๋อเลยค่อยกันเดียวค่อยกันเดียว
โดนไปทำไม โอ้แล้ว
โอ้ยได้ไปแล้วมั้ย มาดูสายลาดดูเลยอันนี้
ดูไปดูถ่ายลาดดู
เอาเดินเครื่อง
อยากเร็ว
เออ
ถ่ายลาดดูโอ้ยเดี๋ยวนู่นเลยไปนู่นเลย
สายลาดดู โอ้นั่นก็ด
ไปตานู่นเลยรีบไปตานู่นเลยรี
สายลาดดู
ตานี้มาตานี้มาดูไปตาดูครับ
ตัวใหญ่ไว้หนูเลย
โอ้ไปไล่อุ่นไปไล่อุ่น
นู่นนู่นนู่น
โอ้ดำมายึดที่ดูเฮ้ยเฮ้ยที่ยังกันแล้วเฮ้
เอาแล้วบ้านก่อน
ย เรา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 เฮ้ย
ไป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 แล้วบ้านก่อน
แต่เดี๋ยวเช็คมาไม่ปืนแต่เดี๋ยวเช็คมาตำราด
โอ้ยเดี๋ยวเราร้านเลย
โอ้
เอาพ่อพ่อพ่อ ไม่แน่ แน่
ลงเลยท่านไว้ตรงนี้ท่านลงมาเลย เอาคนที่ร้อง
นั่นก่อนก็ลงมาได้เลย
โอ้ไปเลย
ดูก็แก
อ่าในสู้วันนี้ได้มากไหมครับ
ได้มา ได้ชอบ
ซอบหนึ่ง ครับให้ไปกินนี่เนาะ
เอาไปกินอะไรนี่
อ๋อแล้วแกให้ลูกหลานให้ลูกหลานเพลนเลย
เออให้เด็กก็กิน
ลงล้านลงล้านลงล้านเออ
ใช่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 
เรียกเรือกับข้าวอ่ะ
นี่นี่ เดสู้เราแข็งแรงเลยแก
โอ้มันจะมีปัญหา
เออนี่เราได้คู่หนึ่งแกได้โซบหนึ่ง
อ่ะเล่นเล่นอยู่
อะไรเล่นโลก นี่เจ้าเรือนะครับ เจ้าเรือช่องโซบ
โอ้ย
ลูกซบ
อืม
ปลาซบ
ไอ้โนบังมาอิน
ลงมายินช่องรอบ
เออเขาขึ้นน้ำมันเลยไม่ไม่ขึ้นรับที่ช่องโซบ อันนี้บางสั้นบางสั้น
ลุงไม่ได้ ลุงไม่ได้ใจได้ฝุ่นแล้ว
บางมายินเมียทั้งมาเด็ดบางมายินเมียทั้งมาเด็ดเรื่องแล้วต้องเอาช่องรอบ
ตอนเหลนี่
เออ
เป็น
เลยนี่
บางสั้นว่า ไม่ได้ช่องโซบไม่รับ
โอ้โห แค่รอย
ไอ้รู้ว่ากินสองโรบ
ไม่ยังห่างไกลนี่เนาะ
เออ
ลูกนักไปตาเรือ
ไปเล่นโรบเลือดเลือดรับโรบเลยนะวะ
อ่ากินอ่ะกิน
ไปอ่ะกิน อะไร
ลู อ่าลูลอย
โอ้ยก่อนขึ้น
ชอบชอบอร่อย
โอ้ยต้นกล้วย แล้วก็เราเล่นในกลุ่มนี่กับจอมมันมา